สวัสดีครับวันนี้เรามาเจอกับแอดมินไอซ์เหมือนเดิมนะครับวันนี้เราจะมาอยู่เตาย่างแก๊สสี่หัวนะครับ ตัวนี้ก็จะมีตะแกรงแถมมาหนึ่งอันนะครับผม ก็ ต่อไปก็จะเป็นถาดนะครับสำหรับใส่น้ำนะครับเรากันพวกควันพวกอะไรนี้เนาะเพราะว่ามันเป็นเตาย่างไร้ควันนะครับตัวนี้จะมีรางแก๊สอยู่ด้านข้างนะครับมีทั้งหมดสี่หัว ข้างละสองนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นตัว spark นะครับแบ่งซ้ายขวาสามารถแบ่งได้ว่าเราจะเอาย่างเฉพาะฝั่งนี้หรือฝั่งนี้นะครับก็ spark เหมือนแก๊สบ้านปกติเลยครับ นี่นะครับ ตัวนี้จะมีให้เปิดพัดลมนะครับสองด้านจะมีสวิตช์ด้านข้างสีแดงนะครับและ น้ำหนักไม่หนักนะครับสามารถยกได้นะครับผมมีหูหิ้วให้หิ้วด้วยนะครับ ตัวนี้ตัวพัดลมจะช่วยในการระบายความร้อนนะครับเพื่อกระจายให้มันทั่วๆเตาเนาะเพราะว่าเนี่ยตัวเนี่ยมันจะมีลมรูลมอยู่ข้างบนรางไฟเนี่ยเพื่อเป่าให้แก๊สเข้าไปหาตรงกลางนะครับเพราะว่า เราทำตัวรางแก๊สมาอยู่ด้านข้างเนี่ยเพื่อไม่ให้พวกมันหมูอะไรนะครับตกไปใส่นะครับแล้วควันจะขึ้นนะครับ ก็เลยทำมาอยู่ด้านข้างนะครับตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับเป็นตัวขายดีของทางร้านถ้าสนใจติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด หก สี่ สอง เก้า แปด หก เก้า แปด หรือ ศูนย์ แปด หก สี่ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หก เก้า นะครับครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ